สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับคลิป 3 นะครับของปัญญาทานใสนะครับ ปัญญาทำงานที่ประเทศไต้หวันนะครับ อาชีพกุ๊กนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เวลา บ่ายโมงครึ่งแล้วนะคะปัญญาก็เตรียม เขาเรียกว่าวัตถุดิบแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ เพื่อจะทำต้มยำไก่เย็นนี้นะครับ นี่ คือไก่อะเราแช่ตู้เย็นมามันแข็งใช่ไหมปัญญาก็เอามาละลายน้ำ เดี๋ยวสักพักนึงเดี๋ยวปัญญาจะต้มเพื่อให้มันแบบว่าไล่เลือดไล่อะไรออกนะครับ เย็นนี้มีต้มยำไก่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ละลายแล้วน้ำแข็งก็ละลายแล้วนะครับ แล้วก็วัตถุดิบต่อมานะครับ ที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็จะมี พริกขี้หนูแดงจินดา แล้วก็ หัวหอมแดงนะครับ เดี๋ยวปัญญาจะปอก จะมีหัวหอมแดงเอามาใส่เยอะๆหน่อยเพราะคนทานจำนวน106ท่านนะครับก็ค่อนข้างเยอะอยู่ มาเยอะๆเลยแบบหอมๆชื่นใจชื่นใจ นะครับ หอมแล้วก็ตะไคร้ นี่ ปัญญาเตรียมไว้แล้วก็ปัญญาก็หั่นมะเขือเทศเอาไว้แล้วด้วยเห็นไหม คือพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเหลือก็ ทำให้แบบเป็นชิ้นๆหั่นแล้วก็ เหลือก็รอแบบรอต้มตอนเย็นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับนี่ ละลายน้ำมะขามเปียกไว้ด้วยเดี๋ยวจะใส่มะนาวเพิ่มลงไป เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่าอาหารหน้าตาออกมาแล้วจะเป็นยังไง นี่เสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็ตุ๋นให้มันแบบว่านุ่มๆแล้วข้างในสุกดีๆนะครับ แต่ว่า ปัญญาชิมแล้วแซ่บมากแล้วเผ็ดมากๆถูกใจคนไทยนะครับ ควันขึ้นตุยๆเลย เข้าเรื่องกันเลยนะครับ ยังไงกดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เห็นไหม นี่ไก่แบบชิ้นๆนะวันนี้เราจะได้ไก่คนละ 2-3 ชิ้นนะ แบบนี้เลย ประมาณนี้ ทุกอย่างเปื่อยสุกหมดแล้ว เทคนิคการปรุงให้อร่อยนะครับ เราก็ใส่แบบว่า ออกเปรี้ยวนำแล้วก็ออกเผ็ดด้วยนะครับ แล้วก็หอมแบบ ใส่น้ำปลาใส่อะไรให้มันมีกลิ่นหอมไปนะครับสำหรับต้มยำสำหรับคนเยอะๆอ่ะกินแบบคนละเนี่ยอันนี้คือ106คนนะที่กินในกระทะใบเนี้ย แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับบ๊ายบายกดติดตามด้วยนะ